สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิป ไอ้สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่น้องสิพามาเบิงนาพี่น้อง มาเบิงนาของลุงของผมนี่แหละ นานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลยนะพี่น้อง อันนี้มันเป็นข้าวมะลิ 105 ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลยปีนี้ นี่ฮวงข้าวกำลังออกพี่น้องเอ้ย กระรวงข้าวก็สวยงามพี่น้อง เห็นบ่ กำลังออกพี่น้อง ใต้ต้นไม้นี่ปกติแล้วนี่มันสิล้มแม่นบ่พี่น้อง แต่อันนี้นะบ่ล้มเลยไม่ล้มสักนิดเลยเด้ข้าวใต้ต้นไม้นี่ กาเนื่องจากว่าพี่น้อง ไอ้นานี่เป็นนาไอ้ลุงของผมเนาะเพิ่นเฮ็ดนาไอ้กะมากะหลายปีแล้ว แล้วบัดนี้ไอ้ปีที่แล้วนะพี่น้อง ปีที่แล้วน่ะ ปุ๋ยมันแพงพี่น้อง ปุ๋ยมันแพง ก็รู้ๆกันอยู่เนาะปีที่แล้วนี่บ่ว่าแต่ทางใดน่ะ ไอ้ปุ๋ยก็แพงกระสอบละ 1,400 1,500 นะพี่น้อง ปีที่แล้วนะแม่นบ่ แล้วบัดนี้พอปุ๋ยมันแพงปั๊บบัดนี้พี่น้อง ก็ลุงผมก็เลยว่าโอ้ บ่ใส่ดอกเพิ่นว่า บ่ใส่ดอกปุ๋ยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยปล่อยเลยนานี่เพิ่นปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยแล้วปั๊บบัดนี้ได้เกี่ยวบัดนี้ ได้เกี่ยวเสยเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วก็เม็ดข้าวก็งามพร้อมแล้วก็ประหยัดต้นทุนอีกต่างหากนะ เพิ่นก็เลยปีนี้บัดนี้ตกมาปีนี้ปั๊บเพิ่นก็เลยว่าโอ้ย เพิ่นก็เลยว่าโอ้ปีที่แล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดก็ได้เกี่ยวอยู่ เพิ่นก็เลยยามว่าง่ายๆคือยามมาแหละ เพิ่นยามเนาะ เพิ่นก็เลยปีนี้เพิ่นก็เลยบ่ใส่ปุ๋ยอีก ก็โอ้มันก็ ผลผลิตก็เป็นที่น่าพอใจนะผมว่านี่ ฮวงข้าวก็ใหญ่อยู่เด้นี่พี่น้อง รวงข้าวก็ใหญ่อยู่เด้ แต่ก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็ยังว่าแหละเนาะมันก็นาบ่ได้ใส่ปุ๋ยอะเนาะ แต่คือมันประหยัดต้นทุนนะพี่น้องประหยัดต้นทุน คือ นานี่ผมนี่แหละเป็นคนหว่านให้เป็นคนหว่านไอ้ข้าวให้ เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่พฤษภาพี่น้อง ก็ว่าง่ายคือทำนาเร็วนะพี่น้องเฮ็ดนาเร็วเพราะว่าน้ำมันมาเร็ว เพิ่นก็เลยหว่านเร็วแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยพร้อมนะ ต้นข้าวก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องบ่ใหญ่ เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงอะเนาะ ก็ตามมีตามเกิด ก็เหมือนทางนี้แหละถ้านาใส่ปุ๋ยนี่ นาไอ้ข้าวที่ข้างต้นไม้นี่มันล้มไปนานแล้วพี่น้องเห็นบ่แต่อันนี้บ่ล้มเลย ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง นี่แหละคือผลดีของมัน เห็นบ่ฮวงข้าวก็ได้ แต่นานี่ผมก็สังเกตเบิ่งว่าคือหญ้าก็ไม่ค่อยมีนะพี่น้อง หญ้าบ่ค่อยมีเลยตั้งแต่ทีแรกนะตั้งแต่ทีแรกที่หว่านที่น้ำมาปุ๊บก็ บ่มีหญ้าเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่านาของแกนี่มันเสมอพี่น้อง นาเสมอ น้ำนี่มีทั่วถึงพี่น้อง คือน้ำมันมาเร็วด้วยแหละ น้ำมา มันมาตั้งแต่เดือนหยัง เดือนกรกฎาพี่น้อง เดือนกรกฎาน้ำมา แกก็อัดน้ำใส่เลย อัดน้ำใส่ปุ๊บท่วมหญ้าตายหมด มันก็เลยแบบ คือว่าง่ายๆ คือทั้งน้ำได้ ดินก็ไม่ถือว่าดีมากนะพี่น้อง ก็ประหยัดต้นทุนไปอีกพี่น้อง ประหยัดต้นทุนไปอีก เป็นการทำนาแบบแนวใดล่ะ ทดลองอะเนาะ ทำนาแบบทดลองไม่ใส่ปุ๋ย คุยกับเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย ตอนสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นว่าเฮ็ดนาดำกะบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ด เพิ่นก็คือว่าคือได้เกี่ยวอยู่เพิ่นว่า สมัยนี้กะมันก็สิได้เกี่ยวนั่นแหละเพิ่นว่า ก็แม่นความเพิ่นนั่นแหละเนาะ แต่ว่านาเนี่ยที่ไม่ใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง มันเหมาะสำหรับนาที่มีความอุดมสมบูรณ์จักหน่อย แล้วก็น้ำท่านี่ต้องถึงพี่น้อง ถ้าน้ำบ่ถึงนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ย และบ่มีน้ำนี่มันเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหญ้ามันหลายพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ยนี่ คือน้ำคุณต้องมีพี่น้อง น้ำคุณนี่ต้องทั่วถึง ต้องคุมวัชพืชให้ได้ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็มาถ่ายยกตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดนาบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลยนี่ ประหยัดต้นทุนสุดยอดเลยว่ะ กะอันนี้ก็คือยุคสมัยนี้เนาะ ทำนาไม่ใส่ปุ๋ยนี่มีจริงเด้พี่น้อง ทำนาแบบไม่ใส่ปุ๋ยนี่มีจริง ไม่ได้มโนหรือว่าไม่ได้คิดไปเองนะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีหลีเด้นี่ เห็นบ่นี่ หม่องออกก็ออก นาก็อาจ ไอ้ต้นข้าวก็อาจสิบ่เสมอกันปานใดพี่น้อง ก็หม่องมันสมบูรณ์ก็มันก็ออกแม่นบ่ คือจั่งทางข้างนี่ ข้างคันแทนี่ นี่ข้างคะน้านี่ เห็นบ่นี่ ข้างคะน้ามันก็ออกก่อน เพราะว่ามันสมบูรณ์น่ะเนาะ ก็เห็นบ่ ข้าวมีแต่ต้นไม้ คือแกทำแบบแกชอบเกษตรนะพี่น้อง พอแกชอบเกษตรแกก็เอาต้นไม้อะไรมาปลูก แต่ว่าข้าวข้างต้นไม้นี่บ่ล้มเลย <laughs> ว่ะ ก็คือว่าเนาะ คือมันดินอิหยังมันสมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วก็มันบ่สมบูรณ์จนเกินไปอะเนาะ ก็มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง <laughs> ประหยัดต้นทุน ถ้าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดตามก็เอาไปเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ว่าคือน้ำนี่พี่น้อง น้ำนี่ต้องถึงเด้ ต้องคุมน้ำให้ได้ ถ้าคุมน้ำไม่ได้ก็ มันก็บ่มีประโยชน์ปานใดพี่น้องแต่หน้านี่ของเพิ่นนี่เพิ่นคุ้มน้ำได้ไง คือมันเป็นแอ่งด้วยไอ้นาตรงนี้น่ะ มันเป็นแอ่งหน้ามันต่ำน้ำมันมาเร็ว มันก็เลยคุมหญ้าคุมอะไรได้หญ้าก็บ่ค่อยมีพี่น้อง กะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังมากมาย มาถ่ายให้ดูนา ที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ด บ่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดบ่ได้เสียเงินค่าปุ๋ยเลยนี่แต่ฮวงข้าวก็โอเคอยู่นะพี่น้อง กะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ประมาณนี้มาถ่ายให้ดูเฉยๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ